ข่าวแรกกันในวันนี้นะคะ ไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการชั่งตวงวัดระหว่างประเทศครั้งที่ 58 เพื่อพัฒนาปรับปรุงมาตรฐานสากลด้านชั่งตวงวัดค่ะ ที่โรงแรมแชงกรีล่าจังหวัดเชียงใหม่ นายกิรติรัชโน ปลัดกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ผู้บริหารกรมการค้าภายใน และผู้แทนกองชั่งตวงวัด เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการชั่งตวงวัดระหว่างประเทศ หรือ CIML ครั้งที่ 58 ซึ่งประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม โดยมีผู้แทนจากสมาชิกองค์การชั่งตวงวัดระหว่างประเทศ ทั่วโลกเข้าร่วมประชุมทั้งหมด 128 คนจาก 54 ประเทศค่ะ
ซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะคะจะมีการพิจารณาพัฒนาปรับปรุงมาตรฐานสากลด้านชั่งตวงวัดค่ะเช่นมิเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ระบบไฟกระแสตรงซึ่งใช้ในการตรวจวัดกระแสไฟฟ้าสำหรับเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV แผนการดำเนินงานการใช้จ่ายเงินงบประมาณและติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของคณะทำงานต่างๆภายใต้ OIML การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนางานชั่งตวงวัด อาทิ QR Code ซึ่งขณะนี้ OIML เองนะคะก็อยู่ระหว่างการพัฒนามาตรฐานให้เป็นที่ยอมรับร่วมกันเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จอาจนำมาใช้ในระดับสากลต่อไปซึ่งการตรวจสอบเครื่องชั่งตวงวัดจากระยะไกลค่ะหรือว่า Remote Testing จะช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบให้คำรับรองเครื่องชั่งตวงวัดได้โดยไม่ต้องมีการเดินทางไปยังสถานที่ติดตั้งของเครื่องชั่งตวงวัดค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการร่วมมือกันในเรื่องเทคโนโลยีการชั่งตวงวัดด้วยนะคะ
นอกจากนั้น ในส่วนของประเทศไทยเองนะครับ ก็ทางกรมการค้าภายในนะครับ ก็มีแผน นะครับในการที่จะ transform หรือว่าปฏิรูปนะครับเรื่องของการชั่งตวงวัดของประเทศไทยเองนะครับ ที่จากปัจจุบันเนี่ยเราเป็น โอเปอเรเตอร์นะครับที่จะตรวจเองอะไรเองนะครับ อีกหน่อยเนี่ยภารกิจเราเยอะขึ้นนะครับ แต่จำนวนคนเราเท่าเดิมเนี่ยเราอาจจะมองในเรื่องของเป็น regulator นะครับแล้วมีการที่จะผ่องถ่ายอำนาจนะครับให้กับทางภาคเอกชนนะครับที่มีความพร้อมนะครับ แล้วก็เป็นการลดภาระนะครับในเรื่องของงบประมาณของเราด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ทางกรมการค้าภายในที่จะพยายามที่จะมีการ transform หรือการปฏิรูปตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้งานเกี่ยวกับการดูแลมาตรฐานเรื่องชั่งตวงวัดนี่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสะดวกมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรามองในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการด้วยครับ